ไหร่เอาไปใช้ทำอะไร
หลายท่านที่อยู่ในห้องนี้ถ้าอยู่ในรุ่นเดียวกับผม รุ่นเดียวกับผมนี่รุ่นวัยรุ่นนะฮะวัยรุ่นเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วนะฮะก็จะรู้สึกว่าสมัยก่อนเราใช้จนกระทั่งเป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศ ทีนี้ประเด็นต่อมาก็คือพอมาวันนี้เราเริ่มขาดแคลนเพราะฉะนั้นภาพใหญ่ของประเทศผมอยากให้เราย้อนกลับไปและขณะเดียวกันมองภาพใหญ่ของประเทศด้วยนะหนึ่งความเป็นจริงที่ว่าทุกประเทศต้องมีพลังงานที่ต้องใช้ สองประเทศไทยค้นพบแหล่งแก๊สแล้วไปดูในรายละเอียดของแต่ละแหล่งนะแต่ละแต่ละแหล่งของแหล่งแก๊สเนี่ยบางแหล่งอาจจะใช้ได้ยาวกว่านั้นสาเหตุเพราะว่าแผนการผลิตก็จะยาวกว่านั้น อาจจะเกินเจ็ดปีเช่นสิบปี แล้วหลังหลายคนอาจจะสงสารสงสัยที่ผมพูดว่าอ่ะไหนเมื่อกี้บอกว่าใช้ได้แค่เจ็ดปีทำไมบางแหล่งถึงเกินสิบปี ความหมายก็คือปริมาณที่ขาดหายไปนั่นแหละที่เราต้องนำเข้าทุกปี ตัวเลขเจ็ดปีมาจากตัวเลขปริมาณสำรองทั้งหมดของประเทศหารด้วยที่เราผลิตและใช้ทุกวันครับแค่นั้นเองนะฮะ
ความต้องการใช้จริง อืม ค่ะอันนี้คือสิ่งที่บอกให้เรารู้ก่อนว่าวันนี้เราอยู่ในสถานะไหนคือก่อนที่เราจะมองไปข้างหน้าว่าเราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องรู้จักตัวตนเราก่อนตัวตนเราว่าประเทศไทยเป็นใครเนี่ยวันนี้ประเทศไทยคือประเทศที่นำเข้าถ้าอย่างก๊าซเนี่ยเราเคยได้ยินข่าวนี้ไหมคะว่าพม่าซ่อมบำรุงก๊าซซ่อมบำรุงแหล่งแหล่งก๊าซแหล่งยานาแหล่งเยตะกุลพอเขาซ่อมบำรุงเราต้องทำยังไงคะ เราต้องประหยัดพลังงานเพราะมันไม่มีก๊าซมาให้เราปั่นไฟไฟฟ้าจะไม่พอใช้เดี๋ยว สิบสาม มิถุนายนนี้แหล่ง เจ ดี เอ ที่มาเลเซียไทยมาเลเซีย เจ ดี เอ ที่ภาคใต้ก็ซ่อมบำรุง ยี่สิบแปด วัน สิบสาม มิถุนายนถึง สิบ กรกฎาคม ประเทศไทยก็ต้องช่วยกันหยุดใช้พลังงานและใช้พลังงานให้น้อยลงเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาไฟตกไฟดับนี่คือเราเอาจมูกเรายืมจมูกพม่ายืมจมูกมาเลเซียมาหายใจอยู่นะคะนี่คือสถานการณ์ไปที่อาจารย์เกรียงไกรกันก่อนอาจารย์คะ